สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการยุติธรรมจำง่าย รายการที่นำเสนอศัพท์ทางกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมที่จะมาขยายความให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้อ้อยขอเสนอคำว่าการลวงขาย การลวงขายคืออะไร และถ้าหลอกขายสินค้าให้ผู้อื่นจะมีความผิดอย่างไรบ้าง การลวงขายคือการที่ผู้ขายหลอกลวงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับแหล่งกำเนิด สินค้าไม่มีคุณภาพ สภาพไม่ตรงปก หรือปริมาณไม่ตรงตามที่แจ้ง ซึ่งการลวงขายถือเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผู้ใดขายของโดยการหลอกลวงด้วยประการใดๆ ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ หรือปริมาณ ต้องจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แต่ถ้ามีเจตนาหลอกลวง เพื่อเอาเงินจากผู้ซื้อมา โดยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดความจริง เพื่อให้ได้ทรัพย์สินจากผู้อื่น เช่น จ่ายแล้วไม่ได้สินค้า หรือแจ้งว่าเป็นของแจกแต่มีการเก็บเงินปลายทาง แบบนี้เข้าข่ายฐานฉ้อโกง จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้ากระทำผิดต่อบุคคลเดียว ต้องจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้ากระทำต่อประชาชน ต้องจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานกิจการยุติธรรม และเว็บไซต์ไทยรัฐค่ะ